คุ้มให้อ้ายน่ะเกี่ยวข้าวเกี่ยวข้าวเอามาเกี่ยวข้าวเอามาให้เอามาให้
อันนี้คือเว้าความดีลูกสาวลูกเขยพี่น้อง
แม่อยากกินข้าวใหม่เดี๋ยวนี้นะ ก็มื้อกะหากะที่ข้าวนะแม่ก็ว่าสิกินข้าวไหมมื้อน่ะ กูกินข้าวใหม่ก็กูโอ้ยเจ้าอยากกินเบิ่งหันก็กินแม่เอ้ยเจ้าอยากขายข้อยสิซื้อให้ไหม ถ้าเจ้าอยากขายก็สิว่าเอ้ยจ้ะ บ่คัดแม่จักเทื่อลูกเขยกับลูกสาวน่ะ แม่ก็มาดีใจเอาว่าซั่น เลี้ยงควายเมื่อยปานใดก็จนบ่เมื่อย
อืม
หักมาเครียดแต่ว่าขายน้ำแม่ควายเจ้าทุกข์แม่ก็บ่ขายแล้วอยู่กับแม่แพง
อืม
เห็นแม่ถูกโลดชวนขาย
เออช่วยขายขายเนาะแม่เจ้าถูกแท้ๆกล้วยแปดโต
จักโตกล้วย
ตะกี้น่ะกล้วย11โต มาขายสองโต
โดยโดย กล้วยแปดโต
มาเอา เมื่ออยู่นครแก่นเนี่ย ทิศหนึ่งสองทิศ2,000ได้สองทิศ2,000เออเอามาให้นั่น
อืม
อยากได้บ่อยากได้เอามาให้ก่อนโลด
อืม
แม่น่ะ
อืม
ดีใจบักซื้อนักก็ซื้อหะซื้อเห็มกันแหละ
อืม
เออ
คันเบิดมาผัด คันยังละพันให้2,000ให้ยังละพัน ยังเลาะเดียวชูของกิโลว่าซั่นจ้ะ
<laughs>
แม่ของกิโล
เออ
ลูกเอามาให้เลย
เออ
อืม
ยังเป็นพันก็ยังร้อยเดียว
เว้าแล้วนิสัย
เออยังเป็นพัน
เออ
เคยเว้ากับลูกแบบนั้น
เออ ยังเลาะเดียวก็ชู
ลูกเพิ่นบ่เคยกำเงิน
มาแล้ว คันลูกมาแต่แก่ทำงานมากลบปั๊บปั๊บ
อันนี้
เบิดทุกคนทั้งลูกเคยลูกสาวอะจ้ะมาคิดให้แม่มันกะแม่ก็ดีใจว่าจันจ้ะคันอยากเมื่อภูมิใจ ใครไปอยากเอาชูเอาชูเอาไปจ้างลูกเอ้ย นี่แม่ก็ส่งขึ้นเบิดคุกกี้อยู่กระต่างบ่เคยว่าสิจับบ่อยากจับเงินลูกมา ให้ลูกไปหาเพิ่ม เขาเก็บได้อยู่เงินนะ ลูกเก็บได้ลูกก็เก็บได้ ลูกก็มีใจทุกคน ลูกเอ้ยแม่น่ะแพงจุเจ้า ที่ว่าไงบอกกับลูกนะ ลูกก็เพื่อพื้นแล้วเฮ้ย
อืม
คือว่าคอย ยังอยากสักตายคอยอยากตายจางมัน
อืม
คอยอยากตายจางเลยคือว่า ถ้าคอยตายได้เปลี่ยนให้มันมานั่งคอยตายจางไปเลยลูก
อืม
แล้วไม่ชาติคอยภูมิใจ เวลาอยู่มันเอาเนี่ยฉันพอมันกระฉันมันกระฉัน
อืม
อืม ตายแห้ง ผูกมั่วอยู่ ไม่ติ้วเขามาจับงอนกับเบิดตาย เชื่อเขางาน ขั้นพอมันกะเขาผูกซ้ำหน้าขาบ่ตายจะคือ
บ่เขาขาบ่พอ
ขาเขาขาซ้ำหน้านี่ บนก็ข้างนี่บ่เห็นหรอกกระดูกกระเดี่ย
ว้าว
เขาผูกเอา
เขาอายุสำได้เลยลูกนะพ่อตายนี่
อุ้ยกับบางใดนี่เฮ้ย บางใดนี้
พอมันก็โรคคนตายคือกันกับ
อืม
ลูกสาวมันนี่
นี่
ก็บ่ได้เอิงบ่ได้ดอก
บ่ บ่เขาผูกช้ำ
เออผูกมาผูกซ้ำผูกมันนั่น
เออพอมันกระดูกชน
พอมันก็โรคชนคือกันกับมันนี่ หากโรคชนเนี่ยเขาแบบเขาขาเนี่ยเลือดอาบกันกับมันผักบุก เขาโทรมาหาเมียว่าข่อยสิเมื่อหาเจ้าข่อยบ่เอาบ่เอาก็ตายข่อยสิเมื่อหาลูก ให้ข่อยเมื่อแน่จักเทื่อนี่เจ้าบ่เอาข่อยข่อยเมื่อแน่ข่อยจะหาเงินเมื่อ ข่อยอยากให้ลูกข่อย
เจ้า มาโลดเจ้าว่าบ่
บ่แล้วก็ความถูกได้หลับมาเลยเพราะมาเลยเพราะ
บ่ตายอยู่ไสอยู่ไทยบ่ยาย
ตายอยู่ไทย
อืม
พ่อนะก็ได้
พ่อก็ตายอยู่ไทย
พ่อ
เจ้าพูด
เขาเอาผัวบักสงสารเนาะ
บ้านโคกสารแน่เนาะเอ้ย
อืม
คนไทยได้ผัวเรา
เอาคนไทย
พ่อมันนี่คนไทยนะ
อืม
ตายที่สะเกษเอาเมียใหม่
อืม
ศรีสะเกษถูกบ่บ่แม่นโคกสารบ่
บ่แล้วบ่อยู่กับจานแล้วก็ทำงานอยู่ที่สะเกษ
คนน่ะคนโคกสาร
คนที่สะเกษเนี่ยไปเอาเมียใหม่เมียก็บอกปลาบ่เอา มาข่อยก็บ่เอาผัวไง ข่อยบ่อยากได้พวกที่รักข่อยว่าเอาเถอะ มันไปอยากลูกเขาได้จังถึก
ถ้าแม่ ถ้าแม่ว่าเอาทำหัวเนาะมันก็มาอยู่ที่แหละ
มาให้แล้ว
เจ้าว่าบ่ทันตายเนาะ
ตายเลยนะ
เว้าบ่ได้แล้ว
ตาย
ว่าแล้ว
ฮอดมื้อฮอดยาม
เรียกกระตาย บ่แง่เงินก็แง่เงินก็ยังมา
เออ
ของเขากำมาแล้ว
ผมก็เบาๆก่อน
กำไผกำมัน
กำไปกำมัน ประจำกันก็อายุพออยู่ก็ตาย พออายุ30ข่อยเอาเงินอายุมันนั่น เบิ่งอายุมันน่ะ19 ปี บักพุทธะอายุของมันน่ะข่อยอายุ30
ผัวน่ะก็ซื้อพูด
คือพูด
เออ
นี่เด้อ
อืม
บาดแต่อายุมัน35 34 35มันตาย
เออเออ
โอ้ยคืออายุน้อยแท้
ข่อย ก็จำกันกับลูกสาวมัน
สั่งเอามาสั่งหนักเนาะ
ก็มันเอาอายุเฮาก็19 ปี
เออเออ
มันมาอยู่นำเฮา เฮาก็บ่ได้อีเหิน
เออ เจ้าเฒ่ากว่าเราบ่อายุ
เฒ่าให้เฮ้ย
จังหวัดสามตากับใบหนูจักเนาะ
อืมแม่น
จัดทำนี่แหละเนาะ
มันอายุน้อยๆอยู่นะก็บ่ทำเอาเล็กน้อย บัดเมียบ่เอาเลยไปทำงานเลยเห็น เมียอยู่ทั้งที่สะเกดเอามันก็ได้
อืม อืม
เอาเลยก็คิดได้เลยอยากโทรมาหาเมียจักไปหาเบอร์อยู่ใจ
อืม
อีกคนเพิ่นจะโทรศัพท์เพิ่นก็ได้อยู่ใจโทรมา
อืม
โทรมาเลยว่าข่อยสิมาหาเจ้าเด้อข่อยหาเงินซะก่อนเดือนหน้าข่อยสิเมื่อ
อืม
เฮ้ยมาทางนี้เฮ้ย
เออ
เออตัวเองว่ะ มันอยากมากูบ่เอาไดของว่ากูมึงของว่ากับผัวน่ะ
มาทางพี่
เออ
ของมันยังน้อย แล้วก็บ่เอาข่อยก็สิอยู่กับลูกข่อยจักเดือนมันว่ะ เขาเจ้าบ่เอาข่อย มันว่า ก็เท่านั้นแหละมันว่าออกอะ
เฮาเราว่าผัวลาวได้เจ้าเราได้ผัวคนไทยบ่
เออ
สุดท้ายนี่นะ
อีไร
เออ
ผัวคนไทยมีพ่อเขา
โดยได้สองคนเนาะ
เออสองคน
โดย
คนลาวนั่น คนลาวบักเหลืองก็บ่ได้ลูก ตาหอมจันหอมน่ะก็บ่ได้ลูก
เออ
มันได้บักเลิกเด้บักมืดน่ะ
จักคนผัวเจ้าน่ะยาย
ที่
สี่
ผัวสี่
เฮ้ยเอาเอง
ที่หาทั้งมัน
เอาเองก็เจ๋วเอง
คนหนึ่งน้องชาย
ห้าคน
ใจ
อ่ะได้ลูกนำกันน่ะสองคนผัวน่ะ
อืม
แต่ว่าได้ลูกสามคนเนาะ
ขาย
ใจขอบใจ
ไปแก่เหรอ
สมบ่
เอาเอาอยู่บ้านทางมา
อืมแซ่บเลย
ตัวกับลูกปีกับปีโกง
ของไอ้บัวเก็บมาแซ่บแซ่บเอามาใส่
ไปมา
ไอ้บัวเอามากินในวัดนะแซ่บแซ่บ
อ
ปีแล้วนี่
ืมต้นของเฮามันกำลังเป็นต้นของเฮาเนี่ย
เออ
ถ้าบ่แซ่บสักต้นยาใบ แม่นบ่วะ
พกมาหาบ่
ต้นมันแซ่บ
อ่ะ
ไป
ดีใจนะ
ไปตกใส่หัวเอื่อยใช่บ่นั่นแหละ
ดีใจ
แก
นี่ร้อย
เอื่อย
แก
ใจก็หนึ่ง
ผลลัพธ์
แกงมาบ่แกงมาบ่ออกมาลืมไปแล้วนอน
ใคร
มันร้ายเลย ใส่นี่
ต้นของเฮานี่เราเก็บมากินอยู่วัดนะต้นของตัวเอง
อืมแซ่บนะ
อืม
ต้นยาใบเนี่ยก็แซ่บ
อืมอันนั้นมันเป็นมังทันวาน
ทันหวานอันนั้น
อืม
จนบ่ซื้อเอาบ่แวะกินยา
ซื้อได้อันนั้นนะคันกินน้ำเราต้องซื้อ
คือ
ซื้อเรามาขาย
เหลือ10,000 20,000 ซื้อกินบัตรนะ
มา อืม
เดี๋ยวเจ้าข้าวหน้าซื้อมาสู่ร้านกินสู่หมูกินแท้นั่นแหละ
ฮันได้ผัวเรามาเหาะนะ เห็นบ่ฮะ
นางเอื้อยแล้วก็นอนอยู่เด้เอื้อยแล้วนอน
แล้ว
เข้ามาลูกเข้ามา สบายดี
อันลูกเราผู้น้อยอันนั้นลูกเรากับผัวผู้นี้บ่ เออขวัญน่ะ
เอ้ยนี่
อืมเออขวัญอืม
เอาแต่ปีหนึ่ง
เอาผู้นี้บ่ทันได้จักคน
แล้วซึ่งกว่าปีหนึ่ง
อืม
เจ็บอยู่ว่ามันหนัก เจ็บอยู่ว่ามันหนัก
บ่เคย
เกลือไป ดูแลมากินมาแล้วลูกเอ้ย
เอาปืนมา
ตั้งใจบอกใจ
เอามาบาด
มันเป็นไปเลย เอา ตั้งใจเอาดีๆเลย แม่ก็ตามมือตามคู่เลยไปอยู่นอน นี่ว่า
มา
ได้กับผัวแล้วนะ
มาตาเราไอ้เพิ่นเลย จังไอ้เพิ่นอยู่
อืม
กูมาเห็ดเทือนกับบักดาวเด้สร้าง
โอ้อ๋อ
นี่ลังนี่ก็เล่าแล้วมาเห็ดนี่
เพิ่นน่ะเป็นอ้าย
อืม
เพิ่นเป็นอ้ายพวกนี้
โอ้ย
ไปเอาหน่วยตาไปออกเขาจุกออกมาเจ็บเจ็บ เจ็บเจ็บตาเจ็บเจ็บเขาจุกออกมา
ว่าเลยเฮ้ย
โอ้ยเนาะ เราไปได้ดีเนาะชีวิต
เป็นพอห้างกับอีกบัดนี้เป็นพอไม้ กับอีกกับพอห้างเข้าป้า บัดนี้เมียใต้ป้า
หมักกระทัน
เอาเจียอย่าไปทางหน้า
กระทันหวานเนาะ แม่บ่ลิ้นไผขึ้น
บ่ได้ลิ้น
คุณน่ะยา180,000แล้วบ่ยาเหลือเงินแสนป้า
เปียกลิ้น
เราก็บ่ได้เจ็บแรงปานใดเนาะก็
แต่จะว่าขวัญขึ้น
บัดเมียก็ถึงแก่ชีวิต
ยังลง14 ลงไป
เคาะใหญ่นะ
เสี่ยวเอ้ย
เพราะเพื่อนว่าคันสิ
เอานี่เคยหลินเคยยังกันกูบ่ถือแม่บ่ถือเรื่องมัน
คันสิอันนั้นก็ให้เจ็บให้ปวดนำกันซื่อๆก็พอซะเนาะ
ถือเด้อ แหลกเงิน20,000ออกมาผัดเจ็บตี
บ่ต้องเอาถึงตาย
เบอร์สองซะเนาะ
ดาวเด้
อืมแบบว่าให้ฟื้นกลับมาคืนเบิดสองหั้นนะบ่ต้องให้ตายหั้นนะ อันนี้บัดโอ้ยชีวิต
มีหนอนบ่จ๊ะอันนี้ฮะ มันมีหนอนบ่
อืมบ่มี
อืมมันออกหวานๆนะ
บ่นางมันกินแต่มันก็พอกินอยู่
อืม
เกลือเหมือนแซ่บ
ออกหวาน
บ่อยากผักเลย
ๆสะออนหุ่นมาเลย
ใส่
นี่
โอ้ยนางอ้อย
สะออนหุ่นมัน
เห็นมันอ้วนจะเหือได้อีกตัวนี้
เสื้อผ้าใส่ยังก็งามให้คน
ไม่ได้ลูกสาว
ลูกสาวเราบ่
เมียกู
ผมจะได้แม่มัน
อ๋อ
แม่มันก็
เมียคนก่อน
บำรุงสารพัด
บันเทิงบังบันเดียวกัน
อืม
บันเดียวกัน
กันแล้วไปโรงหมอ เดือน ไปหมอเดือนมาเดือนเลย
โอ้ย อืมหมาครบเจ้าของมาเงินเนี่ย1,100
เอาเป็นว่ามันถึงเวลามันเลยมันก็ มันหอนไปเบิดเลย
เนี่ยเป็นไข่นะหัวมือ
เออว่าคนแม่ยังคนท่านในว่างคนก็บอกแม่ว่าจะไป อยู่ คนได้กิน
ไปซักยากับพ่ออยู่พ่อหลังซัก
ไปเลยที่นี่เขาปิด ที่นี่เขาปิดแล้วเขาเลยไปโรงพยาบาล
อยากไปชนไหน
เขาที่แรกเขาที่ เดินขึ้นเนาะดูหนูเดินขึ้นเขาจอดแล้วรถเขาจอดแล้ว เขาขี่คู่กันเป็นบ้านนะเขาเลี้ยวไปไหนเห็นรถ เขาคิดว่ามันบ่มีอยู่แล้วรถเขาจอดอยู่ เขาขี่รถเดินมาไปนะสี่เบียดออกเพราะมันมีเขา แต่มันบ่มียึดแต่นี่แต่เขาหน่อยนึงแต่มันชนท้ายนะ มอไซค์นั่นมีแต่ป้ายทะเบียนรถ มอไซค์ มันชนแต่ว่าครับเป็นพอรถเลยนะ แต่น้องมัน
มันตั้งจงใจเอาแต่คน
มันเกี่ยวแบบแต่ว่าเกี่ยวรถหน่อยเดียวนะมันชนเกี่ยว แล้วเพิ่นผัดกระเด็นพอดีเพิ่นน่ะกระเด็นไป เขาเห็นตามภาพ
ส่วนปานนั้นบ่ใช่ควรหมุนแล้ว
เพิ่น
บ่ใช่
ลง
ออกจากป้าย
ข้างหน้า
ออกจากป้ายซื่อ
ลงกับกอดกันลงอยู่ได้เนาะ
จงใจเหยียบ เนาะเขาขาดว่าผักขาดหอยามเนาะ
รถบ่ได้มีลายดอกมีรถสองคันเลยเขาตีคู่นะ
โตคือว่าโตลงไปก็บ่เมื่อย
เอาลงไปนะเขาลุกจนเขาลุกเขาเบิ่งล้อมัน เขาลุกมาเลยเขาลุกยืนแล้วเขาล้ม
คือว่านั่นย่านเทียนเนาะ
เขาคิดว่าเขาจะลุกเบิ่งล้อมันนะย้อนว่าแต่น้องมันออกวิดรถวิดล่างนะไปคือกันกับเขานะ แต่ว่านั่งลูกไปแล้วเขานะอู้ พอดีเขาที่เขา เจ้าไปแล้วได้เขา
เดียวเห็นรู้เนาะพูดอยู่เนาะ
เขาเลยเขาเลี้ยงคนนี้แต่เขาถูกแล้วเขาไก่กันได้ไก่กันได้ไก่
แบบเขาลากไปดูจ้ะ
เขาละไก่กว่าเพิ่นเขาละเขาได้เป็นคนไก่กว่าเพิ่น
เนาะ
เพิ่นละเพิ่นเลยดูกระบอก
อยากสิอย่ามาเจออย่ามา
โอ้ยหักหลังแล้ว
อย่ามาอย่ามา โอ้ยขวบแบบ
กะละหัวเดียวเลย
แบบ
มาบ่ทันเห็นหาเสี่ยวเขาเปิดเป็น มีส่วนกับรถเสี่ยว มาแล้วเขาเปิดไปกระทามเห็นหาเสี่ยวก็เห็น ไปเขาไปเบิ่งกูบัดไปจะพอลมนะคะ อยู่กับรถลม